ขบวนแห่ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีรดน้ำดำหัวหงส์ที่อนุสรณ์สถานตำนานหงส์บ้านวังหงส์ตำบลวังหงส์อำเภอเมืองแพร่ค่ะ ที่นี่เขาจัดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วในทุกวันที่ สิบหก เมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกปี ประธานป่าชุมชนตำบลวังหงส์เล่าตำนานนะคะว่าเมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อนชาวบ้านน้ำคือและชาวบ้านเชตวันในตัวเมืองแพร่ได้อพยพออกมาตั้งรกรากใหม่ในชุมชนซึ่งพบฝูงหงส์เล่นน้ำอยู่ที่บริเวณริมน้ำยม แต่เมื่อชาวบ้านมีจำนวนมากขึ้นค่ะหงส์ก็อพยพหนีไปชาวบ้านก็เลยเรียกบริเวณที่หงส์เล่นน้ำอยู่ว่าหนองหงส์ ต่อมาในช่วงรัชกาลที่ห้ามีพระราชบัญญัติการปกครองท้องถิ่นเกิดขึ้นมีการจัดตั้งชื่อหมู่บ้านวังหงส์ขึ้นด้วยความผูกพันกับฝูงหงส์เมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ชาวบ้านเขาจะมีพิธีรดน้ำดำหัวหงส์ด้วยความเชื่อนะคะว่าจะทำให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยานอันตรายจนกลายเป็นประเพณีในเทศกาลสงกรานต์ ความผูกพันกับหงส์ยังทำให้ชาวบ้านนำคำว่าหงส์มาเป็นนามสกุลของแต่ละครอบครัวอย่างเช่นหงส์อ้ายหรือว่าสุวรรณหงส์ด้วย ประเพณีรดน้ำดำหัวหงส์สะท้อนความผูกพันของชาวบ้านกับสัตว์ป่ารวมถึงธรรมชาตินะคะโดยในปีนี้จังหวัดแพร่ได้ยกระดับประเพณีของชาวบ้านวังหงส์ให้เป็นประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดแพร่สร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนจังหวัดแพร่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างมากค่ะ